ไมล์สามหมื่นได้ตัวท็อปครับกับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SP นะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับผมมาพร้อมชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตรอบคันมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมกระจังหน้าสไตล์โคโดนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆแบบนี้นะครับผมหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับผิวพรรณเดิมสม่ำเสมอการสีไม่มีโดดนะครับรถไม่ได้มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับคันนี้ก็คัดสวยมาให้แล้วนะครับผมภายในสภาพสวยพวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control ให้นะครับ paddle shift นะครับปุ่ม push start engine นะครับเลขไมล์แค่ สามหมื่นนะครับได้หน้าจอพร้อมกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับมาพร้อมโหมดสปอร์ตให้นะครับเบาะหนังสีดำสภาพตึงๆแน่นๆเบาะฝั่งคนขับนี่ปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมใครอยากได้ไมล์น้อยๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับผม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับค่าตัวคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย สนใจไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มกันนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมได้ Mazda สอง เข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวท็อปมาฝากกันนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดสาม SP นะครับผมเป็นแฮชแบ็กห้าประตูตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบสอง ได้สีเทาดำเลขไมล์การใช้งานแค่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไมล์น้อยมากนะฮะใครตามหาอยู่นะฮะรีบมาจัดเลยนะครับเพราะว่ามึงเข้ามาใหม่รถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาหรือว่าเอาไปปรับสภาพใดๆนะวันนี้พาชมสภาพดิบสภาพแรกรับกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะก็ถือว่าราคาหายจากป้ายแดงเนี่ยประมาณ สองแสน กันเลยทีเดียวนะครับผ่อนเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับตลอดอายุสัญญาผ่อนอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดนะครับผมใครสนใจไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับผมกระจังหน้าของตัว Mazda นะครับก็เป็นสไตล์โคโดแบบนี้เลยนะครับสีดำแบบนี้นะครับไฟหน้านะครับเป็นลูกแก้ววงแหวนใสๆนะครับผมสภาพไฟสภาพสวยมากนะครับไม่มีรอยแตกร้าวใดไฟแท้ไฟเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้ามาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมนะโคตรสวยโคตรหล่อนะฮะใครได้ไปก็คุ้มค่านะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมๆสวยๆนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะฮะเคาะไปนะใสๆบางๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็คันนี้ได้กระจกเดิมแท้นะครับของ Mazda นะครับสังเกตตัวปั๊ม Mazda ยังอยู่ตรงนี้กระจกเดิมแท้ Mazda รถไม่ได้มีการชนหนักไม่ได้มีอุบัติเหตุใดๆมานะฮะการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับโดยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับของเพชรยนต์ของเรานะฮะตั้งขายอยู่ในความตรงไปตรงมานะครับไม่มีการย้อมแมวขายรถให้ลูกค้าแน่นอนนะฮะใครอยากดูรถตัวจริงนะฮะเรียนเชิญเข้ามาดูได้ที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับแต่รบกวนนะครับทักหาผมนิดนึงนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก ผมจะได้เป็นคนช่วยนำพานำมาดูรถให้นะครับจะได้เช็คก่อนว่ารถคันนี้ยังอยู่หรือเปล่าติดจองไปหรือยังนะครับหรือว่าใครไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับพี่ๆอยู่ต่างจังหวัด ทักหาผมโทรหาผม เดี๋ยวผมดูแลส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ ถ้าจัดไฟแนนซ์ผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน ถ้าไม่สะดวกรับรถมีรถสไลด์จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับผมสนใจก็ติดต่อปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับผม ผิวพรรณแถบนี้สภาพสวยเดิมนะฮะสีสันบางเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนสีไม่มีกลับสีมานะครับสีก็สม่ำเสมอกันประตูไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการเปลี่ยน ล้อแม็กของเขานะฮะได้เป็นงานรมดำนะครับเป็นแม็กขอบ สิบห้า ของเดิมโรงงาน ยางเป็นของดันลอปนะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ถัดมานะครับด้านข้างเนี่ยเขาตกแต่งในส่วนของสเกิร์ตมาให้เพิ่มแบบนี้เลยนะครับเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับ คันนี้ก็ติดในส่วนของฟิล์มแล้วก็คิ้วพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับประเมินจากสายตาผมคิดว่าน่าจะประมาณ หกสิบ รอบคันนะครับแล้วก็เสาอากาศ shark fin นะฮะหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะก็ดูสวยดูเท่มากขึ้น ผิวพรรณที่ด้านบนนะเพดานนะฮะสภาพสวยเดิมนะครับไม่มีซีดไม่มีจางรถไม่ได้มีการกลับหัวหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับผมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับผมมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับปุ่มตรงนี้นะครับผมเป็นปุ่มเวลาไว้เวลาเราปลดล็อกรถกุญแจเป็นแบบ keyless ก็ถือว่าสะดวกเวลา ต้องการปลดล็อกรถนะครับก็เอากุญแจพกไว้ที่ตัวกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับผม นะครับตัวนี้มันจะเป็นแบบ central lock แบบอัตโนมัตินะครับเวลาแบบ เราเดินออกจากรถนะครับมันจะล็อกอัตโนมัตินะครับถึงถึงว่าเราไม่ได้กดล็อกก็เถอะนะครับคือข้อดีมันกันเราลืมล็อกรถนะครับอ่ะเข้ามาดูรายละเอียดภายใน นะครับตัวท็อปสุดนะครับได้อะไรนะครับนี่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับสามารถ set memory seat ได้สองตำแหน่งนะครับเป็นเบาะหนังสภาพสวยมากนะครับตึงๆแน่นๆ detail ผิวสัมผัสค่อนข้างดีตรงนี้เป็นวัสดุผ้านะครับที่บุบุนุ่มขึ้นมาข้อดีคือไม่อมความร้อนนะครับสภาพเบาะยังสวยยังตึงยังแน่นอยู่เลยนะครับนี่แล้วก็ไม่มีช้ำนะครับรถใช้งานแค่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ภายในตกแต่งด้วยงานสีดำดูสวยหรูแล้วก็ดูสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะครับผม นี่ครับประตูเดิมนะครับสังเกตตัวมาเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับประตูไม่ได้มีการแกะเปลี่ยน ตรงที่วัสดุหนังที่บุนุ่มนะครับเอาไว้วางแขนของเขาก็สภาพสวยไม่มีช้ำตะเข็บด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับกระจกระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับมีระบบ central lock ให้ตัวนี้ก็ไว้พับแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้านะครับแผงประตูสภาพสวยนะครับตะเข็บด้ายต่างๆครบถ้วนนะครับดูพรีเมียมมากๆนะครับผมแล้วก็นี่ครับซอกเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีการแกะเปลี่ยนนะครับประตูเนี่ยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการเปลี่ยนประตูใดๆมานะฮะแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะฮะไม่มีรอยสนงสนิมรถไม่ได้ผ่านการจมน้ำนะครับผมมีระบบนะฮะการลื่นไถลของตัวรถยนต์แล้วก็ auto i i stop off นะครับผมเป็นตัวช่วยประหยัดน้ำมันเวลาแบบรถจอดอยู่นิ่งๆมันก็จะดับเครื่องก่อนแล้วเวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับรถมันก็จะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเองนะตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องความประหยัดน้ำมันได้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมสภาพตัวหนังพวงมาลัยนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ตะเข็บด้านต่างๆ ครบถ้วนนะครับ มีในส่วนของระบบ cruise control นะครับ ไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัติ เวลาเราเดินทางไกลๆก็ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยแบบคือลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ได้นะครับ ส่วนซ้ายมือนะครับ รับสายวางสายได้นะครับ ปรับเครื่องเสียงได้นะครับ ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับนี่มี paddle shift ให้นะครับ ผมก็สำหรับสายซิ่งสายสปอร์ตนะครับก็คือ น่าจะตอบโจทย์นะครับ ก็คืออาจจะมีแบบคนมาใช้งานมาไว้เวลาเร่งแซงตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็ปุ่ม Push Start Engine อยู่ที่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทนะครับ ผมให้ได้ดูนี่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีตรงหน้าจอขึ้นมาเดี๋ยวผมอ่าขออนุญาตถ่ายยังไงดีโอเคนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ สังเกตมันจะโผล่ขึ้นมานะครับ เวลาเราอ่าเหยียบเลขไมล์มันจะมีตัว เรือนไมล์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เลขไมล์ขึ้นมาตรงนี้นะครับนะครับ หน้าจอนะครับ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม ด้านด้านในนะ สภาพสวยนะ เพราะว่าตัวแผงแดชบอร์ดเนี่ยของเขาทำมาได้มาค่อนข้างดี ตรงนี้ก็เป็นวัสดุหนังที่บุนุ่มขึ้นมานะครับ เนี่ยตะเข็บด้านต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ มีในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงให้นะครับผมก็มีกล้องถอยให้เวลาเข้าเกียร์ถอย มีเส้นสายการกะระยะแบบนี้ให้ก็ถือว่าสะดวกมากนะครับ ถัดมามาดูในส่วนของตัวแอร์นะครับ ตัวแอร์เนี่ยจะเป็นแบบหมุนนะครับ แต่ว่าสามารถเซตเป็นแบบ auto แบบนี้ได้นะครับ เซตเป็นแบบ auto เขาก็จะปรับแรงลมแล้วก็ปรับในส่วนของอุณหภูมิให้มันสัมพันธ์กันนะครับผม ตัวเกียร์อัตโนมัตินะฮะนี่สามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบตรงนี้ได้ หัวเกียร์ ไม่มีร่องไม่มีร่อนนะครับผม มีในของในส่วนของโหมดสปอร์ตให้ได้ใช้นะครับ เวลาใช้งานก็ทำให้ตัวรถกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับ อัตราการตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวนี้ไว้ปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะก็ถือว่าสะดวกนะครับเอาไม่ต้องเอามือไปจ้องกับตัวหน้าจอไปไม่ต้องเอามือไปจิ้ม ก็คือเราสามารถเนี่ยอย่างผมผมหมุนไปทางซ้ายเนี่ยมันก็สะดวกนะครับผมเข้าไปในตัวเพลงก็กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็หมุนนะก็ถือว่าใช้งานสะดวกนะครับ เวลาเราขับรถมือเดียวก็ฝั่งนี้ก็ ปรับเครื่องเสียงได้นะครับอ่ะ ก็เนี่ยครับเพดานสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะครับ สวยมากตัวรถนะครับ รถไม่มีช้ำเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อน นะครับ ให้ดูในส่วนของซอกประตูนะครับน็อตเดิมไม่มีแกะเปลี่ยนนะครับ ปั๊มเดิมโรงงาน สติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกา อันนี้คือสติกเกอร์มอกของเดิมโรงงานยังอยู่ครบถ้วน ไม่มีรอยโดนสาดสีใดๆนะครับผม สำหรับด้านท้ายนะครับ ห้องโดยสารนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนก็คือตรงนี้ไม่ได้เป็นจุดเด่นของตัว Mazda สอง อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Hatchback ห้องโดยสารอาจจะไม่ได้กว้างขวาง แต่ว่าก็ถือว่านั่งได้สบายนะครับ เดี๋ยวผมลองไปนั่งดูนะครับ อย่างผมเนี่ยด้วยความสูงนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็จะมีพื้นที่ legroom เหลืออยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมเพดานผมก็ยังเหลือนะได้หนึ่งกันหนึ่งกำปั้นนะครับ ถ้าเทียบกับตรงหัวผมอะได้หนึ่งกำปั้น ก็ถือว่า ก็นั่งได้อยู่นะครับผมอาจจะไม่ได้สบายเหมือนรถ กว้างๆใหญ่ๆ แต่ว่ามันก็ได้เรื่องความความเล็กความกระทัดรัดนะครับ หาที่จอดง่ายนะครับผม สภาพเบาะสวยงาม ตึงๆแน่นๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาด แผงประตูเดิมนะครับ สภาพสวยไม่มีช้ำ วัสดุหนังที่ใช้บุนุ่มก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ซอกประตูนะครับ ด้านหลังขวานะครับ มาร์คสีโรงงานอยู่ครบนะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบแบบนี้นะครับ แห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็มีการแต่งตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของตัวท่อหล่อตรงนี้นะ ดูสวยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับทำให้ดูตัวรถดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ สี่ จุด อันนี้ก็มีให้ตั้งแต่โรงงานอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุด กล้องมองหลังก็มีให้นะฮะ ไฟเบรกสภาพสวยเดิมนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าว โลโก้ทุกตัวอักษรนะฮะอยู่แบบครบๆนะฮะที่ปัดน้ำฝนกระจกไร้ฝ้าสภาพสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูกันนะครับ ที่เก็บสัมภาระก็มีให้ได้ใช้บ้างนะกระเป๋าเดินทางประมาณสองใบผมว่าก็เก็บได้สบายอยู่นะครับ มีถาดรองให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมนะครับการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบแบบนี้เลยน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีแกะเปลี่ยนนะฮะหัวน็อตคมๆสวยๆนะท้ายเดิมนะครับ ไม่ได้มีอุบัติเหตุหนัก ไม่ได้มีการชนใดๆมานะครับ สังเกตรอยอาร์คเดิมโรงงานเรียงกันสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเขาจะมีรอยอาร์คเดิมโรงงานนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการโดนนะครับ โดนกระแทกมานะครับ พวกเนี้ยเวลาไปทำเนี่ยพวกรอยอาร์คเนี่ยหายหมดแน่นอนนะครับผมนะอ่านะครับ ให้ดูทุกจุดนะครับ ไม่มีการกักข้อมูลแล้วก็รายงานตามตรงนะฮะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับสำหรับตัว Mazda สอง คันนี้นะครับ ใครหาอยู่มาจัดได้เลยนะครับผมรีบโทรเข้ามานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก โทรได้แอดไลน์ได้นะครับ แผงฝั่งนี้ก็สภาพสวยนะ สีสม่ำเสมอกัน ไม่มีสีโดดนะครับ ไม่มีเปลี่ยนสีมา <coughs> เนี่ยครับ อย่างที่บอกมันเป็นเซ็นทรัลล็อก มันจะล็อกอัตโนมัติ ผมต้องมาปลดล็อกใหม่อ่าข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมบอกก็คือ มันสามารถใช้ระบบปลดล็อกได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ผมบางบางคันนี่คือจะมีให้เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับนะครับ แผงประตูเดิมนะครับแมทอาร์ตอยู่ครบ สติกเกอร์เดิมโรงงานไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับผมเนี่ยครับ ปั๊มเดิมโรงงานชัดเจน แก้มเดิมนะครับ ซอกเดิมน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีเปลี่ยนนะฮะนี่ครับ สวยๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ซอกเดิม อ่านี่ครับ สภาพสวยมากนะครับ ใครหาอยู่นะครับ โทรมาได้เลยนะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับนี่ครับเมนอาร์ตอยู่ครบประตูเดิมนะครับ ไม่มีเปลี่ยน แผงประตูเดิมสภาพหนังที่ใช้บุนุ่มตรงนี้ก็สภาพสวยไม่มีช้ำ ซอกด้านแก้มนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตคมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูตรงซอกประตูนะครับ ให้ดูทุกจุดนะครับ ไม่มีการกักข้อมูล เผื่อพี่ๆคนไหนนะครับ ที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับ ก็เนี่ยครับดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ ถ่ายให้ดูเช็คให้ดูทุกจุด แล้วก็รายงานตามตรงไม่มีการกักข้อมูลนะครับ เพราะว่ารถที่ร้านเราเนี่ยคัดมาให้แล้วทุกคันนะครับ ต้องไม่มีชนหนักไม่มีย้อมแมวมาขายแน่นอนนะครับผม Mazda สองนี่ก็ถือว่าเป็นรถที่แบบยังน่าใช้อยู่นะในพศนี้นะครับผม ขับสนุกนะครับใช้งานในเมืองคล่องตัวประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม นะฮะเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็เป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร Skyactiv G นะฮะเครื่องเดิมไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมา ห้องเครื่องนะฮะแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้ม นะพวกตามจุด mark สีตามสีโรงงานอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมส่วนเรื่องของเหลวเรื่องแบตเตอรี่ต่างๆอันนี้คือไม่ต้องกังวลใจนะเดี๋ยวเราตรวจสอบตรวจเช็คให้ก่อนปล่อยอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามนะฮะรถไม่ได้มีการตัดต่อไม่ได้มีการโหลดเตี้ยใดๆนะตามจุด mark สีตามสีนะฮะหัวน็อตตรงเบ้าโช้คยังอยู่ครบนะฮะไม่เคยแกะเปลี่ยน นะซอกด้านในนะน็อตไม่มีขันไม่มีแกะนะฮะฝากระโปรงนี่คือยังไม่ได้แกะทำสีเลยนะฮะสังเกตหัวน็อตฝากระโปรงยังคมๆไม่มีรอยบิดจากประแจหรือว่าเครื่องมือช่างอื่นๆใดๆนะครับตามรูระบายความร้อนของฝากระโปรงยังคมๆสวยๆปั๊มเดิมโรงงานนะครับมาด้านะครับปั๊มเดิมโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นะครับฝากระโปรงเดิมไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนไม่ได้มีรอยบิดรอยเบี้ยวใดๆเพราะว่าตัวน็อตเนี่ยของเขาไม่เคยถูกแกะถูกขันนะครับผม ซอกด้านในเช่นเดียวกันนะครับ สปอร์ตเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คฝั่งซ้ายนะครับอยู่ครบสวยงามนะครับ mark สีหัวน็อตครบๆไม่มีแกะเปลี่ยน นะ ส่วนมาถัดมามาดูแก้มซ้ายนะครับนี่หัวน็อตแก้มซ้ายตรงๆบิดบิดไม่บิดไม่เบี้ยวนะไม่ใช่บิดบิด นะฮะนี่ครับ แห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมคานตรงๆสวยๆ นะจุดสติกเกอร์ต่างๆแน่สนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกา แก้มขวาหัวน็อตไม่มีถูกขันไม่มีถูกแกะไม่มีถูกขยับนะครับผม นะครับตรงๆสวยๆนะครับผมเครื่องเดิมนะครับผมไม่ได้มีการติดก๊าซไม่ได้มีการชนไม่ได้มีอุบัติเหตุใดๆมานะสำหรับคันนี้เลขไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะกับตัว Mazda สองนะฮะ หนึ่งจุดสาม เอส พี ได้ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูเป็นรถที่น่าใช้นะใช้ในเมืองคล่องตัวประหยัดน้ำมันนะครับขับสนุกนะครับแล้วก็หล่อๆนะครับตัว Mazda เนี่ยคือหล่อมากนะครับมีสเกิร์ตติดมาให้รอบคันแบบนี้แล้วนะครับราคาค่าตัวคันนี้นะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวก็ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมสนใจติดต่อมาได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ